ออกไปเลย
หรือหรือเรารอห้าพัน
หลอกหลอก
หลอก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 ว่าวันนี้ไม่ได้เล่นนะเกม
หลอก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 
ทุกคนอย่าลืมนะ
อยากเล่นแล้ว
แชร์ด้วยที่เข้ามารบกวนแชร์เปิดสาธารณะ
อ่าอย่าลืมนะครับ
กดไลค์กดแชร์เพจด้วยครับ
เปิดแอร์ปะเนี่ย
มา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 เล่นเกมดีกว่าเออ
ร้อน
เฮ้ย
เปิดแอร์
มากเลยอ่ะ
อันนี้มันมี top donate แล้วเหรอ
เมเดี๋ยวนี้เขามี top donate แล้ว
เอ๊ะ
อุ้ยขอบคุณ
ใครอยากมีชื่อขึ้น donate เข้ามา
อยากอยากอยากโดน donate ครับ
เปิด wallet ได้ไหมให้สแกน
ได้ปะ
Bitkub
โอ้ย
ก็ได้นะจริงๆอ่ะ
สแกนให้ผมหน่อย
ถ้าทำได้
โอนตรงเลย
เออ
พี่ส่งไปไหนฮะอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ พี่แพงพี่แพงอ๋อพี่แบงค์พี่แบงค์อยู่ อยู่ไหนไม่รู้อยู่ข้างหลังเนี่ย
แบงค์เออข้างในเออ มามามาเข้า
ไป
Among Us ดีกว่า
ไป
ไปล้วงจมูกไอ้โห
ใครอยากให้เต้ทำอะไร
ก็หรอ
donate มาเลย
มาเหอะ
อยากโดนเขียนหน้าจังเลยอะ
ข่าวข่าว
อยากให้บุมเขียนหน้าอะไรไหมครับ
ได้ได้ได้
คืออะไรเขียนหน้าคือต้อง
หน้าว่าง
donate เหรอ
อยากให้บุมแบบหน้าว่างๆอยากให้เขียนอะไรปะเดี๋ยวเขียนให้
มาดิ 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 เล่นเลยมา คนดูสองพันแล้ว
เขาเกมอะไรเปล่า
เขาบอกไหนบอก
ไอ้ ไอ้โหเต้แชทแชทแบบไรโอ้โห
โอ้โห โอ้ โห
อยากเห็นไหมทุกคน
เนอะ
หลอกหลอกหลอก
ไม่ดีเอานะ
เออ พี่ทรงหายพี่กินหายใช่ครับหายแล้วทุกคน
หลอกหลอก
น่ารักเขียนคำจะทำ fan token ยังไงนะได้เดี๋ยวจะอธิบายนะครับ
อุ้ยโอ้ยโอ้ยสูงสูงสูง
อุ้ยอุ้ยบูม โอ้โห
บูม
น้ำหนักขนาดนี้ไม่ใช่บูม
สูงครับ ผมบอกเลยว่าสูง
บูม สูงโอ้เก้าอี้โอ้ย
นั่นเก๋มาแล้ว
ไอ้ทรงทำเก้าอี้พังโอ้ขอโทษ นั่งอยู่ตรงหัว